เช็คเรตติ้งปังหรือพัง เบลล่าลุ้น พรหมลิขิต EP 0.12 อยากเห็นเลขนี้ได้แล้ว ยังแรงไม่แผ่วสำหรับพรหมลิขิตทางช่อง 3 การกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่จิ้น โป๊ป ธนวัฒน์และ เบลล่ารานี พร้อมกองทัพนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย ออกอากาศมาถึงตอนที่ 11 ไปเมื่อคืนวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับเรตติ้งพรหมลิขิต EP 0.11 คว้าไป 7.3 งานนี้เล่นเอาทั้งแฟนๆและแม่นายเบลล่า ยังลุ้นว่าจะแตะ 8 ในสัปดาห์นี้ได้หรือไม่ โดยเบลล่าโพสต์ภาพแตะมือกับยายกุย รัดเกล้า และแม่กลิ่น น้ำตาลพิจักขณา พร้อมแคปชั่นว่า จับมือฉลองเรตติ้งกับแม่กลิ่นซะหน่อย อีอี วีคนี้ต้องขึ้นเลข 8 แล้วนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต F11 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต F12